สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับช่องเกษตรมือทำไร่ธนาธรเนาะค่ะเนาะพี่น้องหน้าก็ต้องดำพองลกกาพองเตกกาพองดำหน้าพองปวดแอวค่ะพี่น้องพันอ้อยก็ต้องส่งเฮ็ดจังไดเนาะค่ะเนาะมันเดินทางมาทางนี้ละเด้มีแต่สู้อย่างเดียวถอยก็บ่มีความหมายค่ะพี่น้องเออเห็นบ่นี่เขาตะเช้าค่ะพ่อใหญ่ยายธรเราก็มาเข้าป่าอ้อยสับพันธุ์มาตัด เตรียมส่งไปต้องเตรียมแต่เช้าจั่งซี้นะสวยมากก็ไปดำนาเที่ยงก็ออกไปส่งจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องชีวิตของยายธรเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งแล้วก็ติดตามสำหรับผู้ใดอยากได้พันธุ์อ้อยจั่งซี้ก็ทักมาได้ค่ะ พี่น้องก็มีส่งเรื่อยๆอยู่แล้วก็พันธุ์ข้าวก็เป็นช่วง พันธุ์ข้าวก็เป็นช่วงแล้วค่ะหน้าปีออกหน้าปังออกพันเข้าพรรษาแล้วก็สิมีซีรีผู้ใดล่ะสิไปซื้อข้าวเนาะเข้าพรรษาก็ได้แม่นบ่ล่ะเออก็ก็แต่ว่าพันธุ์อ้อยนี่ก็มีส่งเรื่อยๆป่านี่ก็สิเป็นอ้อยป่าต่ออุ้ยต่อสามยับมาหาต่อสี่แล้วค่ะพี่น้องมึงแน่ อืมแต่ว่าก็ย้อนเอาแตะลำงามๆออกมาเด้ค่ะลำขี้ไร่ก็บ่ได้ออกมาดอกมื้อนี้เอาแต่ลำงามๆออกมาให้ส่งให้พี่น้องอยู่ นี่เห็นบ่ ก็ดีจั่งใดล่ะพี่น้องได้ฮอดต่อสี่พุ่นน่ะมันเวิร์กส่ำใดตุเจ้าว่า มันบ่แม่นว่าสิปลูกเทื่อเดียวแล้วก็สิเที่ยวปลูกอีกบ่แม่นเด้ค่ะซั้นยายธรจะยอมยอมใจให้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์เลยค่ะพี่น้อง ปลูกเอาไว้ต่อได้ต่อได้หลายเที่ยตัดขายอยู่หั้นแหมสำหรับผู้ใดสิคิดปลูกพันธุ์อื่นก็แล้วแต่ศึกษาเบิ่งเอาค่ะ แต่ว่ายายธรมักอันนี้แล้วมันบ่ได้ปลูกดูลำดีลำไรเนาะปลูกเทื่อเดียวได้ขายหลายเที่ยนี่ไผสิบ่มักพี่น้องนี่เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้มื้อนี้มาเอาป่านี่ค่ะ โอ้หลายป่าอยู่ดอกพอได้ส่งทั่วประเทศไทยแลนด์อยู่ คัดมานี่ค่ะพี่น้อง คัดมากมีแต่ลำสวยๆเอามาส่งก็ได้ บ่แม่นว่าเห็นบางหันคือคนละอย่างอืมเฮาก็เลือกแน่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ ก็รุ่นนี้ล่ะค่ะเอามาเฮ็ดพันธุ์น่ะนุ่มๆน้อยๆแน่นๆนี่ล่ะค่ะ ตาม เต็มเต็งตึงๆสวดๆให้พี่น้องเฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องเห็นบ่ แล้วก็เอามาสับท่อนหนึ่งก็มีสองตาสามตาสี่ตาแล้วแต่ความสะดวกในการลงลังแล้วก็ไปส่งตัวค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนท่านผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อค่ะเด้อหายายธรเลยคนอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ ติดตามให้ได้เด้อค่ะเด้อ